ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือโชคกฤษดานะคะ เป็นที่รับฝากรถ จอดในร่มคืนละ 200 บาท ตอนนี้มีเราแค่ 3 คนเท่านั้น <laughs> เงียบเหงา ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ไม่เอาตังค์ทอนด้วยนะคะ ลืม เรือจะออก 10 โมงค่ะ ตอนนี้ 9 โมงเท่าไหร่แล้ว 10 โมง อ้าว ไหนคะ ยังไม่มา <laughs> มีกันแค่นี้ค่ะ ก็ไม่รู้แหละ ก็ต้องไปส่งฉันนะ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ท่าเรือบ้านเพ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยอะค่ะ คือเราอะไปจอดรถที่ท่าเรือโชคกฤษดา แล้วไม่มีคนเลย แค่เรา3คน เขาบอกว่าช่วงนี้ใช้วิธีการก็คือแบบเอานักท่องเที่ยวไปรวมกัน สมมติว่าแต่ละท่าเรือมีเท่าไหร่ก็เอามารวมกันแล้วก็ออกสลับกัน ก็เลยได้นั่งรถ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมานะคะ เงียบเหงามากเลย แต่ว่าอากาศดีเย็นสบาย เดี๋ยวเราต้องนั่งรถเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ไปที่ท่าเรือ ตอนนี้จะ 11 โมงแล้ว เราก็ยังคงอยู่ที่ท่าเรือบ้านพลี บอกว่าออก 11 โมง 10 นาที แล้วก็ยังไม่มีสมาชิกมาเพิ่มด้วยค่ะ อยู่ 3 คนเท่าเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ได้ขึ้นเรือแล้วนะคะ เป็นเรือสีชมพูน่ารัก มีสมาชิกมาเพิ่มเยอะแยะเลย 9 คนนะคะ ทั้งหมดลำเรือ 9 คน <laughs> ดีใจไหมคะ ได้ออกแล้ว <laughs>
ดีใจมากค่ะ
ใช่แล้ว เรือน่ารักมากสีชมพู
นั่งรอตั้งนาน
ก็ร้อนดีนะคะ นี่ที่ถ่ายนี่คือเรืออยู่กับที่นะ ยังไม่เคลื่อน แค่นี้ก่อน
ต้องกัด
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม แล้วเอวาธารา
คุยแล้วเสียงดัง
รีสอร์ท ตอนนี้เรากำลังเมาเพื่อนอยู่นะคะ
เวลาเจอมันอะ คุยเหมือนคุย5-6 คน หัวเราะทีเดียวว่ะ
ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยค่ะ กำลังรอเพื่อนอีก1คนมา
ไม่ได้กินไม่ได้นั่งเรือมานานแล้วอะ
กำลังขึ้นรถ 2 แถวสีเขียวมานะคะ เมื่อกี้เราขึ้นจาก ท่าเรือข้างหน้ามาคนละ 30 บาท มาส่งถึงหน้าโรงแรมเลย แล้วก็มี welcome drink เรียบร้อยด้วยนะคะ
เข้าเรือ นี่
เราประหยัดค่ากินเยอะเลยอ่ะ
120
เออ
ทำไมเราไม่รู้เลยอะ
อีก็รู้แล้วอีก็ไม่บอก
ไม่ใช่ คือจำไม่ได้พอมาถึงเสร็จก็เอ๊ะ
เลี้ยวมั่วๆตอนนี้เราเดินไปที่ห้องพักกันนะคะ
มันมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป แล้วไม่เชื่อ
<laughs>
แล้วรู้
พี่สอนที่นี่ไปอยู่
อันนี้ทางขึ้นห้องนะคะ
นี่ไม่ฟัง ด่าไม่ฟัง
เขาจะ
ตอนแรกก็รู้ห้องใกล้กันที่แล้วมันไม่ได้ นี่คือของจริงไงเตียงเดียว ชั้นสาม
สองท่าน
อี สองท่านอยู่ไหนอะ
ลอยอย่าลายนะ เอาใส่ชุดมาล่อช้างเหรอ สับปะรดเต็มเลย ขึ้น
ไม่ช้างมันกินกล้วยไม่ใช่กินอ้อย
ขึ้น ขึ้น
ถึงแล้วบอก
ขึ้นไปเหรอ
อืม
อีกเหรอ
สองท่านรอตรงนี้เหรอ
ไม่เขาให้หานอนตรงนี้เอา อีอย่า
ให้ขึ้นหรือเปล่าคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเย็นนี้นะ
เย็นเลยเหรอ
เย็นเลยดึกๆประมาณ5 ทุ่ม
หุยมาเพื่อ
ไม่เจอพรุ่งนี้ก่อนกลับเลยเหรอ
บรรยากาศตอนนี้สงบมากมีแต่เสียงพวกเรานะคะซึ่งดังมาก ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ออยนอนด้วยกันเลย
ห้อง เลือกเลยเลือกเลย อ๋อนี่
ที่ฉันมา
ห้องของเรา
ชอบที่พักมากเลย
ที่นี่เหรอ
ใช่ คือแบบ
เก๋ๆ
เดี๋ยวนะแล้วกระเป๋าออกมาวางให้แล้วเหรอ
เราไม่ได้ให้อะไรเขาเลย
เขารีบ
อุ่ย
โดนอะไรไหม
ถ่ายวิดีโอไงก็โดนค่ะ นี่เป็นห้องนอนนะคะเป็นห้องแบบ3คนอุ้ย มีเตียงใหญ่1เตียง แล้วก็เตียงเล็กนะคะมองออกไปข้างนอก อันนี้เราได้ห้องอะไรนะเมื่อกี้ไม่ทันดู220 22ใช้คีย์แต่คีย์การ์ดก็จะเป็นรูปแบบโบราณนิดนึงนะ2203แต่ห้องค่อนข้างแบบใหม่มีไฟ LED ในหลืบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนิดนึงค่ะห้องน้ำมาทางนี้ ห้องสำหรับ3คนก็จะมีแก้ว กาแฟไม่ใช่แก้วไวน์นะคะ3แก้ว ขอดูตู้เย็นหน่อย ตู้เย็นเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดมันติดขอบล่าง
โอ้ยมีอะไรบ้างคะน้ำดื่ม3ขวดขนมอันนี้เอามาเองนะคะ ตู้เย็น ปิดเนี่ย อะไร
เหมือนติดคอ
ก็ยากนิดนึงมี prop สำหรับถ่ายรูปค่ะ ชมห้องน้ำกันนิดนึงนะคะ ห้องน้ำอลังการมากก็คือจะเป็น กระจกตรงนี้ ด้านนี้มี อะไรคะกระจกให้แต่งตัว ปลั๊กให้เสียบอุปกรณ์ทำผม อันนี้เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ก็มีฝักบัวใหญ่ๆ shower ค่ะ แล้วก็ มุมสำหรับ นั่งชิลตรงนี้ ห้องน้ำกว้างมากเลยแหละ วิวดีวิวดีข้างล่างก็เป็น ป่านะคะ เพราะว่าโรงแรมจะอยู่บนเนินๆนิดนึง ตอนนี้เวลาก็แบบเที่ยงกว่าๆเองค่ะก็เข้าห้องแล้วก็ยัง ไม่รู้จะไปไหนกันต่อนะคะก็ จัดสรรข้าวของกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร หน้าหาดตรงหน้าโรงแรมนะคะตอนนี้มีชิงช้าแบบนี้ด้วยเลย เคยมาปีที่แล้วยังไม่มีชิงช้าเลยตอนนี้มีชิงช้าให้ถ่ายรูป ก็อุ๊ย ตอนนี้น้ำขึ้นมากๆเลยค่ะขึ้นมาถึงนี่เลย น้ำขึ้นมากเลยเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตอนเย็นตอนนี้ก็สั่งเครื่องดื่มสั่งอะไรมากินกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง มีของเล่นด้วยนะคะ มาดูที่โต๊ะกันนะคะว่าตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรกันแล้ว
อยู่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 พี่บอพี่บอพี่บอ
สั่งอะไรกันมาคะเนี่ย
ก็เราจะเริ่มต้นด้วยจากน้ำมะตูม
อ่ะ น้ำมะตูม
อ๋อ
น้ำมะตูมนะครับ
เดี๋ยวขอ
อันนี้น้ำมะตูม
Welcome drink
สักครู่นะคะสักครู่
นะคะเดี๋ยวเห็นฝาเห็นเอาแบบไม่เห็นฝา
5 4 3 2
อันนี้เป็นน้ำมะตูมต้มธรรมชาติ
อันนี้น้ำมะตูมค่ะ
น้ำมะตูมเข้มข้น
เข้มข้น
ซึ่งน้ำมะตูมยี่ห้อนี้มันจะต้องผสมกับโซดา
ค่ะ
เพราะว่ากินเพียวไม่ได้แต่บางคน
อ๋อ
เนาะ
เขาก็กินเพียวนะกินเพียวได้อร่อย
ใช่แต่เราไม่ไหวเนาะเรา
มันมีสรรพคุณอะไรบ้างคะ
แต่เราไม่
ส่วนผสม
มันมีสรรพคุณมีคือหมักจนมะตูมเนี่ยกลายเป็นแอลกอฮอล์
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไปต้มกันกิน
อ๋อซะอย่างนั้นนะคะ
สีนี้ไม่ได้เติมสีไอ้นี่นะมันเป็น
ไหนขอดูน้ำมะตูมใกล้ๆ
มันเป็นสีน้ำมะตูมฮะ
น่ากินมากเลยีค่ะ
ด
ดีค่ะดีค่ะ
นี่เราเคยกิน เราไม่กลับบ้าน
แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะ
นอนร้าน
อันนี้น้ำอะไรคะ
ฮะ
น้ำอะไรคะ
เก๊กฮวยค่ะ
อันนี้ห่วย
อ๋อน้ำเก๊กฮวย
หอม
เย็นไหมคะ
เย็นค่ะชื่นใจมาก
โอเค
อันนี้ถ้าหนึ่งฝาก็ธรรมดาแต่ของรุ่นเราต้องสองฝาหรือสามฝา
อันนี้ น้ำเก๊กฮวยเช่นกัน
สักพักแม่งหมดไปครึ่งขวด
เจสามครั้ง
คือรอบนี้ใครอยากกินอะไรกินใครอยากสั่งอะไรสั่งนะคะกินเบียร์ก็แบบ
มื้อนี้ อี้เลี้ยงค่ะเต็มที่
ดีมากค่ะโอ้
น่ารักต้อง
เย่
ย
ขอบคุณ
ทุกคนก็
มื้อ
ขอบคุณ
กราบ
นี้
มีเงินอยู่ 300
ขอบคุณอี้นะคะ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ถ่ายรูปที่ริมหาดพอเป็นพิธีแล้วก็ เด็กๆลงน้ำกันแล้วนี่ค่ะ สองตัวนะคะสองคนในขณะที่คู่รักนี่เขาก็สวีทด้วยการถ่ายรูปคู่กันค่ะ ช่วงนี้ไม่มีแดดแล้วนะคะก็ถ่ายรูปได้เบาๆ สวยเบาๆค่ะ อันนี้
ลุก
<laughs> เต้นเพื่ออะไรคะเต้นเพื่อ ไม่ให้
เต้นเพื่อ เต้นเพื่อ เต้นเพื่อ
เต้นเพื่อไม่ให้เมาค่ะไม่ให้เกิดผื่นแดง
รอยมันเมาแล้ว
เต้นสวย
อันนี้คือกับแกล้มนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเซเว่น
รู้ไหมแก้วเท่าไหร่
เงียบๆค่ะเงียบ
อ้อน อ้อยพี่ขอน้ำแข็งด้วย
เต้นค่ะ
แอบอีกเหรอ
เต้นค่ะ
ใช่
<laughs> ดีมากค่ะ เต้นค่ะ
ก็ผ่านไงมันก็เส้นทางรถไฟนั่นแหละปากช่องก็มีสถานีรถไฟอยู่ไม่เห็น
เต้นค่ะ อุ้ย หยุดคลิปก่อนค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอรถมารับนะคะ รถของทัวร์มารับไป ดำน้ำ ที่แรกเราจองทริปดำน้ำกันไว้ 11 โมงนะคะ แต่พอดีเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคคือน้องพนักงานลืมโทรจองกับทัวร์ให้ ก็เลยต้องเลื่อนเป็นรอบเที่ยงตรง รถกำลังจะมารับในอีกไม่เกิน 10 นาทีนี้ ก็ระหว่างที่เรารถมารับนะคะ เราก็นั่งรอหน้าล็อบบี้แล้วก็มีใครบางคนก็แบบไปเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ รถเบอร์ 41 ค่ะ จะมารับค่ะ ชะเง้อชะแงรอ ทีแรกก็มีความลังเลใจว่าจะ cancel ดีไหม เพราะว่าก็เริ่มขี้เกียจเหมือนกันเริ่มง่วงนอน แต่ก็แบบอีกครึ่งวันก็แบบไม่รู้จะทำอะไร ก็ไปดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ไป เที่ยวรอบเกาะไป survey ไว้ ถ่ายรูปเล่นๆสวยๆกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกุฎีนะคะ สวยดี ตรงนี้มันจะเป็นแบบจุดที่แบบคลื่นมันมาบรรจบกัน ตัดกัน ส่วนอันนี้เป็นเกาะที่สองนะคะ แล้วก็แวะทานข้าวกลางวันแล้ว ก็จะมีจุดให้นั่งพักด้วยนะคะ
เจ็บเท้ามากเลยอ่ะ
แต่ว่าที่เนี่ย ทรายจะค่อนข้างหยาบนิดนึงแล้วก็หอยเยอะมาก หอยเยอะมากเลย มันก็จะเจ็บๆขาหน่อย
ทรายมันไม่ละเอียดอ่ะ
เรียกกินข้าวแล้ว น่าจะใช่ ตอนนี้เขาให้เราไปรับข้าวแล้วนะคะ แล้วก็มี เหมยกับออยเดินไปรับอาหารมา หอบมาแบบว่า เราไปดูนะคะพนักงาน นำอาหารมาเป็นยังไง <laughs> นี่คือชุดยูนิฟอร์มของพนักงานทั้งสองคน มาช่วยถือ
นางมาค่ะ
เดี๋ยวนะ ช่วยถืออะไรได้บ้างคะเอาน้ำมาค่ะ
น้ำไปค่ะ
อ๋อพนักงานนี่ยูนิฟอร์มพนักงานเหมือนกันเลยค่ะ สีน้ำเงิน งั้นวาง
เดี๋ยวกองข้าวลงก่อน
เอาวางบนนั้นก็ได้
เอาฝาข้าวรองวางผลไม้
เออเปิดฝาแล้วลองไหม
เออ
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างค่ะวันนี้ มีข้าว ข้าวกล่องน้ำ
เอา เออไม่
ไหนวะ
เปิดฝา เออวางกับพื้นไหม วางกับพื้นไหม
ปิดก่อนนะคะ
ตรงนี้ไหม
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend. Know you've been a good friend.